ครับผมสวัสดีครับผมช่อง
ครับสวัสดีครับผม เอ่อ วันนี้ผมจะมาอธิบายระบบเกียร์นะครับพอดีมีเอ่อ
รถไถน้อยมนพ่อนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่า แนะนำวิธีการดัดแปลงระบบเกียร์ของ
เอฟซีท่านหนึ่งนะครับแกสงสัยว่า ระบบเกียร์ของ
เอ่อรถไถนา
เอ่อทะเลทองรุ่นเก่า
ดัดแปลง ใช้ชุดเกียร์ของ
ทำยังไงครับผมสำหรับรถไถนาดัดแปลงนะครับผม
ทะเลทองนะครับผมทะเลทองรุ่นเก่าที่มี
เอ่อวันนี้ผมจะมาอธิบายก็คือหลักๆก็จะมี
ที่มีหลักการเข้าเกียร์เหมือน เหมือนรถไถ
อ่าที่ต่างจากเกียร์ธรรมดาก็คือมันจะมี
อ่าปกตินะครับหมุน ทวนเข็มตามเข็มนะครับผมแต่แต่
มีส่วนประกอบก็คือ
ของทะเลทองนี้จะมีก็คือเราต้อง
แต่ลักษณะการใช้งานยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วแล้วตำแหน่งเกียร์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ชัก ชักตัวแกนเกียร์ ตัวตัวเข้าเกียร์นะครับผมเข้าออกนะครับในเวลา
หนึ่งสองถอย ยังใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับหลักการก็ใช้เหมือนกัน
ข้ามไปอีกเกียร์หนึ่งก็คือเกียร์สองนะครับผมเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยจะอยู่เอ่อ
เอ่อ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนให้ฟังนะครับผมการเข้าเกียร์ก็เป็นหนึ่งสอง
แกนเดียวกันนะครับผมแต่เกียร์สองคือเราต้องดึงต้องชัก
เหมือนเดิมนะครับ
ชักตัวแกนเกียร์ขึ้นมาแล้วก็เข้าเกียร์สองนะครับผม
หลักๆหลักๆนะครับหลักๆของระบบเกียร์ตัวนี้ก็คือ
เดี๋ยวจะมี คลิปอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มันจะมี ทั้งบูช
ไปดูนะครับ
แล้วก็ แขนประคองนะผมคือสองอย่างนี้ก็ต้องทำให้มัน เอ่อ smooth กันแล้วก็ทำให้มันสัมพันธ์กัน อ่าถึงแบบที่สุดนะครับเพราะว่ามัน ถ้าเราแบบทำให้มันไม่ smooth กันก็คือเวลาเข้าเกียร์มันจะเข้ายากนะครับ แล้วก็แกน การชักเข้าชักออก นี่ครับหลักๆก็คือหนึ่ง ตัวนี้เป็นแขนประคองนะผมจะมีบูช ตัวไอแกนประคองและแกนควบคุมนะครับผม ครับบูชอย่างละตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นขาตั๊กแตนนะครับผมเรียกขาตั๊กแตนนะครับผมสำหรับดึงเวลาเข้าเกียร์นะครับผม เข้าหมุนซ้ายขวานะครับหมุนทวนเข็มนะครับผม ตัวนี้เป็น แขนตัวนี้ปรับได้นะผมตัวนี้จะเป็นบูชประคองเฉยๆนะครับผม เอ่อแล้วก็จะมีบูช เอ่อติดกับโครงหนึ่งแล้วก็สองนะครับผมตัวนี้เป็นบูชประคองเหมือนกันนะครับผม ชุดนี้ก็คือยศเอ่อยกขอโทษนะครับผมขออภัยยกชุดเดิมของมาของของเดิมมันมาเลยนะครับผม ครับ ส่วนประกอบหลักๆก็มีแค่นี้ครับผมหลักการ หลักการง่ายๆครับผมครับต่อไปครับเป็นระบบเลี้ยวนะครับผม ระบบเลี้ยวตัวนี้ก็คือจะใช้โซ่นะครับผม ใช้โซ่ในการ ดึงคันชักขึ้นนะครับดึงก้ามปูนะครับผม ตัวนี้ ฝั่งซ้ายครับผม จะดึงไปด้านหน้านะครับผมเรามาดูฝั่งฝั่งขวานะครับผม ฝั่งขาฝั่งขวาตัวนี้ก็คือจะมี เมื่อกี้ดึง ดึงไปข้างหน้าใช่ไหมครับผมแต่ตัวนี้สเตอร์ดึงไปข้างหลังนะครับผมก็คือทิศทางจะสวนทางกันนะครับผม ครับตัวนี้เป็นฝั่งฝั่งขวาผมจะยึด ไอตัวขาตั๊กแตนสำหรับ ควบคุมนะครับผม ตัวนี้ผมใช้ control แค่ตัวเดียวนะครับผม ดึงหน้าหลังเฉยๆสามารถควบคุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ ได้ในแขน ใน control เดียวนะครับผมปกติก็คือผมจะทำแยกนะครับแต่ทำแยกบางบางท่านก็ สลับ หลงหลงลืมลืมในการขับขี่นะครับผมก็เลย ย่นมาก็คือให้ใช้ชุดเดียวกันเลยก็คือ ผลักมาด้านหลังก็คือเลี้ยวเลี้ยวขวาผลักมาด้านหน้าก็คือเลี้ยวซ้ายนะครับผม ครับผมหลักการก็มีแค่นี้ครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม มีแค่นี่แหละครับทิศทางเราใช้โซ่กับสเตอร์มอไซค์เก่านะครับผม มามาประยุกต์ใช้นะครับผม หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับผมมันจะมีเวลาเราใช้ก็คือ อีกฝั่งหนึ่งจะอ่าหย่อนอีกฝั่งหนึ่งจะตึงนะครับผมมันก็มันจะสลับกันอย่างนี้
ผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป แนะนำระบบ เกียร์ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือ ระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม มันไม่ยากนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจแล้วก็ดัดแปลง อชอบใน <coughs> ชอบในงานประดิษฐ์นะครับผม ชอบในงานประดิษฐ์ส่วนนี้ก็คือ ก็อธิบายความ ความสัมพันธ์ของระบบว่าเกียร์ตัวนี้ก็คือเราต้องต้องต้องมีองค์ประกอบอยู่สองอย่างก็คือ ตัว พุท <coughs> คานประคองแกนเกียร์นะครับผม แล้วก็ ทำให้ทำยังไงให้มัน smooth กันได้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าทำถ้าทำแบบ ไม่ smooth กันก็คือเวลาเข้าเกียร์แบบเราชักเข้าชักออกนี้ครับมันจะติดติดขัดขัดบ้าง ก็คือเป็นปัญหาช่วงแรกนะครับผมก็เจอครับผมก็เจอแต่ว่าผมก็เอ่อ ยังไงล่ะครับก็คือ จับพลัดจับผลูไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็คือก็คือได้มาเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์บางท่านเขาก็ทำหลักการนี้นะครับ คือเนี่ยแหละจะมีบูชตัวประคองสามารถดึงแกนเกียร์ได้แล้วก็สามารถ เข้าเกียร์ได้ในชุดเดียวกันนะครับผม ครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำหรับช่อง รถไถน้อยมนพ่อนะครับผมเป็นช่องใหม่นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ